มันเกิดเหตุการณ์อะไรขึ้นต้น ทำไมมันสีมันร่อนแบบเนี้ย
เขาไม่ได้รองพื้นเลยพี่
เขาไม่ได้รองพื้น อ้าวแล้วมันทาได้ยังไงอ่ะเองจะบอกว่า บ้านหลังเนี้ยเนี่ยด้านล่างนี่ไม่ได้รองพื้นใช่ไหม
ไม่รองพื้นพี่
เออมันก็หลุดร่อนแบบนี้ใช่ไหมล่ะ เนี่ย เองในฐานะเองเป็นช่างสีถูกต้องไหมอย่าให้มีเหตุการณ์แบบนี้นะ แต่หลังเนี้ยมันไม่ใช่งานเราบางคนบางคลิปก็เข้าใจว่าที่พี่ทำคลิปบ้านหลังเนี้ยที่เราเข้ามาแก้ไขงานมาซ่อมงานเนี่ยเขาก็เข้าใจว่าเป็นงานของเรา นะเอาเป็นว่าเหตุการณ์แบบเนี้ยงานเราอย่าให้เกิดขึ้นรู้ไหมแต่ว่างานเนี้ยเรามาซ่อม ไม่ต้องบ่น เข้าใจ
เข้าใจครับ
เอออ่ะนะครับเห็นไหมครับอ่ะตากล้องลองดูดิ เห็นไหมนู่น หลุดร่อนหมดเลยสี สรุปบ้านหลังนี้นะครับภายนอกผมทาสีใหม่ทั้งหมดเนาะเนื่องจากผมเข้ามาแก้ไขงานโครงสร้างนะครับแล้วก็ผนังแตกร้าวรอบเลย และที่สำคัญเห็นไหมครับ ที่ช่างต้นกำลังแซะอยู่สีหลุดร่อนหมดเลยนะครับเพราะฉะนั้นหลังนี้ภายนอกทาทั้งหมดครับ ผมมาแก้ไขงานนะครับบางคนเข้ามาว่าผมฝีมือไม่ดีอย่างโน้นอย่างนี้บางคนก็เข้าใจผิดเข้าใจว่าบ้านหลังนี้ผมสร้างเอง ผมมาซ่อมครับ